บคุณผู้ชมพ่อแม่พี่น้องวันนี้วันนี้มา เหมือนเดิมเหมือนเดิมครับ กระนามสมุนไพร วันนี้ไม่สดนะครับเนาะเพราะว่านี้นี่นี่ของเราก็มีนี่ วันนี้ กินครับวันนี้กล้วยไม่มีนะครับเนาะไม่ได้ซื้อกล้วยนะครับเนาะ นี่แต่วันนี้จะกินอันนี้ เพราะวันนี้จะกินยากินยา คลายเส้นครับปวดหลังปวดหลัง เนื่องจาก ออกกำลังกายมากไปหน่อย หยอกหยอกหยอก ร่างกายและสังขาร ก็ล่วงโรยไปตามกาลเวลานะครับนะ ก็มีบ้างครับยอมรับยอมรับ นะครับมาครับผมชมในกินนี้ กิน นี้เส้นบะหมี่บะหมี่ผมก็กิน มาม่าไวๆครับนะ อาหารคนจนอาหารคนจนนะครับ ประทังชีวิตนะครับนะมาครับมาครับเราลาแล้วนะครับ ไปสั่งแล้วนะครับนะมามาคุณผู้ชม แล้วก็มากินนี่ครับ อืม แรกว่าจะไม่กินนะครับ เหมือนกล้วยก็ไม่มีนะครับเนาะ ก็เลยเหลือเลือกไปเห็นมีไวๆอยู่ห่อหนึ่งก็เลย ท้องท้องครับเลยกินยาไปมันจะกัดท้องนะครับนะ นี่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 กระเทียมกระเทียมครับไหนๆก็กินแล้วเนี่ย อืม อืม เช็ดปาก ปากกับเช็ดตีนเช็ดเดียวกันอืมเอาเลยตักแล้วครับตักแล้ว ครับ ครับคุณผู้ชม อืมครับ อยากยกซดได้ไหมครับเนาะ ได้นะได้ ไม่ว่าผมนะครับไม่ว่าผมนะนะ ลืมลืมลืมไม่ได้เอาช้อนมาครับ โอ้ได้อรรถรสชาติมาก แต่ยกเว้นนะครับถ้าเราจะทำงี้ต้องเป็นชามของตัวเองนะ ชามคนอื่นบ้านอื่นอย่าไปทำนะครับนะ เขาจะด่าเอานะครับนะคุณผู้ชม ที่จริงแบบนี้ก็เป็นคอนเทนต์คอนเทนต์นะครับคอนเทนต์ นิสัยจริงก็แบบนี้แหละครับ หยอกหยอกครับ อืมและรสชาติมากในการซดน้ำแบบนี้นะครับ ได้มากกว่า ช้อนนะครับนะ อืมอืม สุดยอดมาก คุณผู้ชมพี่น้อง อือหือ การรับประทานอาหารนะครับนะ ควรเคี้ยวอาหาร ให้ละเอียดนะครับนะ อันนี้เป็นคอนเทนต์คอนเทนต์เนี่ย ถ้าหมดเคี้ยวละเอียดก็ พอดีครับหมดเวลา นะครับ อืม อืม มาครับมาครับ ดูหมดแล้ว อือหือ ถ้ามีเงินสักร้อยล้านนะใครกดไลค์ผมจะแจก ไม่มีมาม่าไวหนึ่งลังนะครับ <laughs> หยอกหยอกมาเล่นครับบังเอิญตอนนี้ไม่มีครับแจกไม่ได้แล้วนะ ตื่นจะกินยังไม่มีเลยอุ้ยจะไม่แจกก็อืม ขี้โม้ไปงั้นนะครับนะมาครับมาครับอนุญาตครับคุณผู้ชม ก็คลิปนี้ท้ายนี้ก็มีแค่นี้ครับนะ ก็คลิปนี้ก็มีแค่นี้เอาห้านาทีนะยาวไปยาวไป ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับบ๊ายบายครับคืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ Good night จ้า